When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือนะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ iPad mini 6 อาจจะเปิดตัวเดือนตุลานะครับ หรือเปิดตัวในปี 2022 นะครับ ปีหน้านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมาช่วงไหนรอดูกันนะครับ ว่ามาจริงตามที่แจ้งไหมนะครับ รออัปเดตกันตลอดนะครับ ในส่วนของ iPad mini 6 นะครับครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ มี 2 กระแสนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ iPad Air 3 นะครับ อีกกระแสหนึ่งบอกว่าอาจจะเหมือนกับ iPad Air 4 นะครับ ก็รอลุ้นกันครับว่าจะเป็นโครงสร้างใหม่ไหมนะครับครับในส่วนของหน้าจอนะครับก็หลาย ๆ ช่องนะครับก็แจ้งมาว่านะครับจะเพิ่มจากตัวเดิมนะครับจาก 7.9 นิ้วนะครับเป็น 8.4 นิ้วก็คือเพิ่ม 0.5 นิ้วน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ากระแสตัวนี้มาน่าจะปรับจอเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเขาแจ้งมาว่าขอบนะครับของจอจะบางลงนะครับในส่วนของการเพิ่มหน้าจอแล้วนะครับครับในส่วนของการสแกนลายนิ้วมือนะครับจะเป็นแบบ Touch ID นะครับกับปุ่ม Home นะครับก็ 2 อย่างนะครับก็รอดูครับว่าจะจริงไหมนะฮะในส่วนสุดท้ายครับพอร์ตที่ให้มานะครับมี 2 กระแสนะครับเป็นแบบ Lightning ถ้าคือเป็นโครงสร้างแบบ iPad Air 3 นะครับก็น่าจะพอร์ต Lightning นะครับครับถ้าเป็นโครงสร้างนะครับแบบ iPad Air 4 นะครับก็จะเป็นแบบ USB Type C ครับก็ในส่วนของการอัปเดตนะครับข่าวเอามารวบรวมนะครับเอามายำนะครับว่าจะมีอะไรที่แตกต่างไหมนะครับหรือว่าจะเปิดตัวตอนไหนนะครับก็เลยมาแจ้งให้ฟังนะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รอในส่วนของ iPad mini 6 นะครับรอดูกันนะครับว่าจะมาในส่วนของเดือนดังกล่าวไหมนะครับครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ